สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมสวนผักเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งในสวนผัก มาเบิ่งบักแตงพี่น้อง เฮ้ย Today in my greenhouse นี่เนาะจ้ะเนาะ Thai cucumber เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่หมู่เจ้า จ้ะ หมู่เจ้าสิเหลียวเห็นหยังบ่จ้ะ กำลังเป็นหน่วยแล้วก็มี โอ้ย กล้อง ให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ แตงเป็นหน่วยแล้วนะจ๊ะเนาะ cucumber เบิ่งพี่น้อง แตงนะจ๊ะเนาะ แตงไทย แตง เบิ่ง เอ๊ะ เป็นหน่วยแล้วจ้ะ มีอยู่หน่วย หน่วยนี่แหละที่เกิดหน่วยแรกเลย หน่วยกกเลยจ้ะ มันคือมาแบบมีหน่วยนะจ๊ะเนาะ ดอกนั้นบ่ได้เป็นดอกอยู่ แล้วก็สิมีหน่วยที่สองเด้อจ้ะเด้อนั่น เห็นบ่ ใส่ละ กล้องบ่ชัด บ่ได้เซ็ตจ้ะ หน่วยที่สองพี่น้อง เห็นบ่หมู่เจ้า กล้องมัวแท้มื้อนี้ กล้องมันบ่อยากอันนี้บ่ กล้องก็เป็นมัวๆ จ้ะ อันนี้ก็โหระพาเด้อจ้ะเด้อ หว่านลงไปเลย แตงมีอยู่หน่วยหนึ่ง หน่วยที่สองนั่นจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง หน่วยสอง กล้องมัว แตงไทยนะจ๊ะเนาะ แตงกวาไทย แล้วก็มีโหระพาเด้อจ้ะเด้อนี่ โหระพานะจ๊ะ หว่านลงไป งามคักแค่เฮา แต่ว่าพยายามต้องตัดใบออกเนาะจ้ะเนาะ สิเบิ่งแตงหน่วยนั่นบ่ได้เด้ เห็นบ่พี่น้องนั่น นั่นแน่เนาะจ้ะเนาะ หน่วยที่สองจ้ะ นอกนั้นทันได้เป็นหน่วยเด้อจ้ะเด้อ นั่นตัดใบออก คันบ่ตัดมันดกแฮงใบมันเนาะจ้ะเนาะ ตัดใบออกแล้วก็สิ โหระพาไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่กำลังเกิดเต็มเนาะจ้ะเนาะ หว่านหลายสวดงวด บ่เกิดก็หว่าน บ่เกิดก็หว่าน มื้อนี้ก็โหระพาเด้อจ้ะเด้อ ผักอีตู่จ้ะ กับกะเพรากำลังเกิด ผักอีตู่อยู่ซื่อนี่ กะเพราอยู่ซื่อนั่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หว่าน มันตายเลย เพราะว่านั่นเอาดินถมให้เลิกแฮงไปหรือเปล่านี่ โหระพาจ้ะ โหระพาเนาะจ้ะเนาะ เด็ดเอาออกจ้ะ มันออกดอก เด็ดเนาะจ้ะเนาะ เด็ดยอดมันให้มันแตกเนาะจ้ะเนาะ เด็ดออกเลย เพื่อให้มันแตกกอเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง แล้วก็สิมีเผือกจ้ะ เผือกเอาไว้ถ้าแกงได้เด้อจ้ะเด้อ ลำเผือก เดี๋ยวน่าจะเด็ดโหระพาออก เด็ดให้มันแตกใหม่พี่น้อง หมู่เขาเอามาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้น เพิ่นเอามาให้ห้าต้นเนาะจ้ะเนาะ เด็ดยอดออกเลยจ้ะ เด็ดแล้วมันสิแตกขึ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กินบ่อึดพุ้น กำลังเกิดเต็มอยู่เนาะจ้ะ เบี้ยมัน เบี้ยอันนี้คิดว่าเป็นบ่กะเพรากับผักอีตู่ล่ะจ้ะ แตงในกรีนเฮาส์เนาะจ้ะเนาะ กำลังงาม บ่มีหยังลงให้เบิ่ง มีแต่ผักสวนครัวไทย เบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเบื่อกัน เบิ่งหน่อยๆ <laughs> บ่ต้องเบิ่งหลายๆ บ่ได้ปงบ่ได้ปังนำเขาดอก คลิปเคิบอยู่สวนบ่ทันได้ไปถ่ายนะจ๊ะเนาะ ข้างนอกก็สิมีหยัง ข้าวโพดปลูกตั้งแต่ก่อนไปพุ้น อยู่สวนงามกว่าอยู่นี่นะจ๊ะเนาะ บ่ได้เรื่องเลย กรีนเฮาส์กันเลยนะจ๊ะเนาะ จ้ะเนาะ แตง เห็นบ่ ภูมิใจบ่ กำลังงามนะจ๊ะเนาะ ปิดไว้จ้ะ ให้มันอุ่นนะจ๊ะเนาะ ผักข้างนอกจ้ะ ต้นไผ่กำลังออกแตกใบนะจ๊ะเนาะ ไผ่พูนสามตอ กะอันนี้ มาเบิ่งเชอร์รี่นะจ๊ะเนาะ เชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ นั่นเอายาฆ่าแมลงฆ่ามัน เพลี้ย เห็นบ่จ้ะ เชอร์รี่ หน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง ต้นนี่ หน่วยใหญ่ใหญ่ บังมันไว้ แต่สั่นบ่ได้ นกมาจิกกิน เบิ่ง เห็นบ่ ขนาดบังไว้นกก็ยังจิกกินอยู่นี่ นี่ ต้นใหญ่นะจ๊ะเนาะ หน่วยใหญ่กว่าหมายนั่นว่า เบิ่ง นี่จ้ะ ใหญ่ พันธุ์นี้ใหญ่นะจ๊ะเนาะ ใหญ่อีหลี แต่ว่าต้นมันเป็นเพลี้ยแหมพี่น้อง พุ้นแหม ใหญ่ๆ ซื้อมา แต่มันเป็นเพลี้ยเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นก็เลยเอายาฆ่าเพลี้ยมาฆ่ามันซะเลย ปีหน้าคงสิได้กิน พุ้น ปีหน้าคงสิได้กิน ที่เปิดเอาเด้อจ้ะ หน่วยใหญ่ๆ จั่งซี้ เราต้องมาเปิดเอา เพราะว่าเบิ่งแหน่ เชอรี่ ดีนะนกบ่ทันได้มาเห็นนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ <laughs> เห็นบ่จ้ะ เราต้องเสี่ยงนกไว้เด้พี่น้อง ใบมันน่ะ มันปกนกไว้ อาซั้นนกมากินเบิดเลย If the big cherry, if the bird see นี่ they come pick it, have to hiding. เห็นบ่จ้ะ ต้องเสี่ยง มันเป็นเพลี้ย เพลี้ยแบบจั่งซี้นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ นั่นเอายามาฆ่ามัน พุ้น เชอรี่ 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 เบิ่งนกมันมาจิก เสียดาย ปล่อยแบบว่า นกกิน โอ้ย ตาย ตาย นกกินเพลี้ยกะลง โอ้ เบิ่งจ้ะ เนี่ยหน่วยบักใหญ่หนึ่งเด้ เชอร์รี่จ้ะ ต้นนั้นเบิดแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า